ลองชิมก่อนนะ หอยหวาน โอ้ ว้าว น่ากินเลยนะเนี่ย ดูสิ อร่อยมาก ปูสับประหลาด เฮ้ย ไม่ใช่ ปูจักจั่น อืม มีใครเคยกินแล้วบ้าง โอ้ยตาย ขาขาด ร้อนมาก นัว ใหญ่มากตัวบัสเริ่มเฮิมเฮิมเลย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด กรอบมาก ไม่มีกลิ่นสาบหอย มันอร่อยไม่น่าเลยนะ มันหายาก โอ้ย โอ้ย น้ำหอยกระเด็น น้ำหอยกระเด็น ได้กินไหม ว้าว ว้าว ดูตัวนี้สิ อืม นี่คือปูจั๊กจั่น ปูจั๊กจั่นมีใครเคยกินแล้วบ้าง ข้างใน แกะข้างในให้ดู โอ้ย น้ำออกอีกแล้ว เนี่ย เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ ถ้าฤดูวางไข่อ่ะ ไข่เขาจะเต็มกระดองตรงนี้เลย อันนี้มันไม่มีไข่นะคะ มันเป็นตัวเล็ก เราก็กินเนื้อมันตรงนี้ เนื้อปูจั๊กจั่นอร่อย หวาน แต่ว่ามันจะมี มีเนื้อ มันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ย เนื้อเขา ว้าว ใครจะชอบไปย่างก็ได้นะคะ ถ้าย่างอ่ะ กลิ่นก็จะหอม แต่ว่ามันก็จะแห้งๆหน่อย แต่ว่าถ้าเรา อันเนี้ยนึ่งเอา มันก็จะฉ่ำๆ แต่ว่าอย่านึ่งนานจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวตัวมันจะเล็ก ฟินมาก